ก็พามาเที่ยวตลาดปลาติ๋วแล้วครับ ตลาดปลาติ้วยโสครับมาร้านเดิมครับร้านอร่อยครับตำซั่ว อื้อหือ
ซั่วซั่วซั่ว
ซั่ว
ปูปลาร้าเนาะปูปลาร้าเผ็ดลองสับสน
ร้านข้าวเหนียวยายได้เยอะ ปิ้งบ่ยาย มันปิ้งแมันบ่
เยี่ยมก็ได้ดอกแก้วเป็นอยู่
เที่ยงครับเขาเที่ยงปลาติ้วครับแต่ว่าบายละล้านี่ แต่แนวกินหลายอย่างครับอุ้ยนี่ยังแน่นอนแน่นอนอุ้ยปลาเผาครับผม มาเด้อครับมากินข้าวน้ำกันครับผม ปลาเผาครับส้มตำและก็ผักครับผม แซ่บ มื้อนี้มื้อนี้ก็ได้เมียงปลาเผาครับผมมาเด้อมากินน้ำกันแซ่บปอกเปียกมันก่อนนี่ อุ้ยแซ่บครับผม มามามา แปะซะคำใหญ่ๆครับ อุ้ยน้ำจิ้มมันครับ อืม